อุลตร้าแมนตอนอุลตร้าเกย์ จงสับประหลาดโกมาล่ามันกลับมาอีกแล้ว
กูกลับมาแล้วโอ้ยยิงทำไมเนี่ยอ่ะ
อุลตร้าแมนคนดีคนเดิมกลับมาแล้วครับ เปิดก่อนได้เปรียบ ต่อย สับสับ
ป้องกัน
จับ ตบหน้าเลยเอามันนี่ไปกินซะอุลตร้าสแลช มันนี่หน่อยอย่ากระโดดเข้าไปดึงเข่าออกมา
เมาเลยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยพวกเราใช้จังหวะนี้แหละยิงเลย ใช้จังหวะนี้แหละเอ้ยผลักให้ล้ม เยอะจับขา แล้วก็เวียงเวียงเยอะ ลำแสงสเปเซียม ภารกิจเสร็จสิ้น ในที่สุดก็ปกป้องโลกไว้ได้อีกครั้ง เฮ้ยบินว้าวได้เอสว้าว